สวัสดีครับอยู่กับผมเอนะผมจากช่องสถานีมิตซูนะครับวันนี้จะพามาชมความหล่อคันนี้เลยครับผมหล่ออีกสไตล์ในสไตล์คล้ายๆตัวยีราฟแคะนะครับผมแต่งซิ่งแบบนี้นะครับซึ่งคันนี้ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยผมรีวิวการแต่งแบบว่าโหลดเตี้ยนะครับสายสปอร์ตสายซิ่งไปแล้วนะครับลูกค้าขอเปลี่ยนแนวเลยนะครับผมเอาเป็นแบบว่ายีราฟแคะดีกว่านะครับมันจะได้การใช้งานที่มากกว่าด้วยนะครับผมมาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับผมตัวนี้ก็อักษรโลโก้ตัวนี้ครับ โครเมียมผมก็หุ้มเป็นสีแดงให้เลยนะครับลูกค้าขอมานะครับผมหุ้มสติกเกอร์นะครับลาย Kevlar เงา 6D นะครับที่ฝากระโปรงนะครับผมอันนี้ทั้งหมดเลยครับหุ้มให้ลูกค้าอยู่ในโปรแน่นอนนะครับผมนี่เลยครับได้รอสปอร์ตแล้วป้องกันเศษหินกระเทาะสีรถเราด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจากยางเล็กนะครับที่เปลี่ยนมานะครับก็เปลี่ยนเป็นยางใหญ่ไปเลยนะครับผมมันได้ความสปอร์ตแล้วก็จะได้ความนิ่มนวลกว่านะครับผม ลูกค้ากลัวแบบว่าถ้าโหลดไปแล้วเนี่ยเอาไปใช้งานมันจะการใช้งานได้น้อยลงก็ขอเปลี่ยนผมก็ยินดีเปลี่ยนให้เลยนะครับผมขนาดยางตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะครับผมขนาดยางอยู่ที่255นะครับผม50 R18 นะครับผมก็ใหญ่ขึ้นมาจากตัวเดิมเนี่ยพอสมควรเลยนะครับมันจะได้ความนิ่มนวลนะครับบอกเลยว่ายางตัวนี้นิ่มนวลกว่ายางที่ติดตั้งมาจากศูนย์ ติดตั้งมาจากศูนย์ครับคือยางตัวเดิมเนี่ยนะครับจะไม่ได้ความนิ่มนวลขนาดนี้ด้วยนะครับผมลองขับแล้วเนี่ยนิ่มนวลมากนะครับผมได้ความสปอร์ตด้วยนะครับยังมีการนะครับผมหุ้มสติกเกอร์นะครับผมลาย Kevlar นะครับ ที่กระจกมองข้างครับตัวนี้นะครับทั้งสองฝั่งก็หุ้มเป็นลาย Kevlar เงา 6D เหมือนกันนะครับได้ความสปอร์ตรับกับตัวฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับผมนี่นะครับได้ความเงางามแล้วก็อีกอย่างคือตัวนี้ครับมือดึงนะครับเคยเป็นสีโครเมียมก็หุ้มเป็นสีดำเงาครับให้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับผมสี่ประตูเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวถ้วยรองด้านในครับก็จะเป็นตัวรองลาย Kevlar เงานะครับพร้อมด้วยอักษรไททันนะครับผม New ไททันนะครับก็จะมีเพิ่มเติมด้านในก็คือชุดไทเทก็คือหัวเกียร์นะครับได้ความสปอร์ตสายซิ่งนะครับผมแล้วก็ยังมีติดตั้งกล้องบันทึกภาพด้านหน้ารถนะครับผมแล้วก็พร้อมกับตัวบันทึกภาพด้านหลังนะครับก็ควบคู่กันไปโดยก็จะมีเลนเวลาถอยก็จะขึ้นที่หน้าจอตรงนี้นะครับก็รอเพียงแค่ฟิล์มด้านหน้าแห้งก็จะติดที่กระจกให้นะครับผมก็รอให้ ฟิล์มแห้งติดสักประมาณ 7-10 วันนะครับตัวนี้นะครับเบาะตัวนี้ก็ยังเป็นเบาะผ้าไฮเกรดนะครับผมนี่นะครับก็ถ้าต้องการเบาะหนังไงก็มาคุยมาเจรจากันก่อนได้ครับผมสามารถเปลี่ยนให้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่โปรโมชั่นนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็ถือว่าคันนี้ก็แต่งเต็มสุดๆเหมือนกันนะครับผมถ้าไม่ไปเสียเงินเพิ่มตรงที่ลูกค้าเปลี่ยนจากเตี้ยเป็นสูงเนี่ยก็อาจจะมีของแต่งให้ลูกค้ามากกว่านี้นะครับอันนี้บอกเลยว่าผมต้องไปเสียรอบในการปรับเปลี่ยนนะครับปรับช่วงล่างใหม่ให้ลูกค้าจัดทรงใหม่ทั้งหมดเลยครับให้มาเป็นทรงนี้นะครับผมจากเตี้ยสุดๆก็กลายเป็นทรงนี้นะครับด้านหลังนะครับจัดเต็มเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยนะครับ แรปนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นลาย Kevlar 6D นะครับแบบเงาเหมือนกันนะครับผมได้ความสวยแล้วลงตัวในสายซิ่งแน่นอนครับไม่ผิดหวังนะครับผมอยากได้ไงมาคุยกันเลยนะครับตัวมือเปิดด้านหลังตรงนี้เคยเป็นโครเมียมนะครับก็หุ้มเป็นสีดำเงาให้มันจะตัดกับตัวฝาท้ายนิดนึงนะครับให้มันดูตัดกันให้มันดูมีมิตินิดนึงนะครับส่วนตัวโลโก้นะครับมิตซูตรงนี้นะครับลูกค้าให้ผมทำเป็นสีแดงครับพอดีว่าวันนี้นะครับ ลืมสติกเกอร์สีแดงมาครับช่างเลยไม่ได้ติดตั้งก็จะมาติดตั้งให้ก่อนส่งมอบแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับผมก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ครับผมค้ำหลบป้ายไทเทนะครับลูกค้าก็ขอมาประมาณนี้ครับผมพร้อมกรอบป้ายทะเบียนด้วยนะครับ ปลายท่อนะครับผมนี่นะครับท่อซิ่งนะครับปลายไดนะครับ นี่นะครับเดินใหม่ให้ทั้งใบสแตนเลสทั้งใบเลยนะครับอันนี้ก็ทำการวัดแล้วก็ทดสอบเสียงก่อนติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับผมนี่นะครับเสียงไพเราะแน่นอนนะครับผมถ้าใครอยากได้แบบนี้สนใจก็มาพูดคุยกันได้ผมจัดโปรเต็มๆนะครับ 39,000 บาทเท่านั้นผมออกรถแบบซิ่งๆแบบนี้ไปเลยครับชอบสไตล์แบบเตี้ยหรือว่า สไตล์ยีราฟแคระแบบนี้ก็มาคุยกันได้เลยครับขาดเป็นแค่บันไดข้างครับผมเป็นตัวยีราฟแคระได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ได้การใช้งานที่ครบ ทุกจุดแน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารการตกแต่งสไตล์ต่างๆของผมไปเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับผมที่เสียเวลามารับชมรับฟังนะครับเอาไว้ในคลิปหน้าผมจะมีรถหล่อๆสไตล์แบบไหนมาให้รับชมกันก็อย่าลืมครับช่วยกดติดตามนะครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือนมาเลยนะครับผมแต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมมาเจอในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ